มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ดราม่าแบรนด์ดังนำรูปหลวงพ่อคูณติดเสื้อขาย จ่อตรวจสอบ จากกรณีที่ซูเปอร์มีนะคะ แบรนด์แฟชั่นชั้นนำออกคอลเลกชันใหม่ล่าสุด ประจำซีซั่น 2021 นะคะ Supreme x หลวงพ่อคูณที่มากับภาพหลวงพ่อคูณ พร้อมกับยันต์หลากหลาย แบบบนตัวเสื้อนั้น ขลังระดับโลก Supreme x หลวงพ่อคูณเสื้อคอลเลกชันสุดเก๋ พระครูปลัดกวีวัฒน์รองเลขาธิการศูนย์พิทักษ์พระพุทธศาสนาแห่งประเทศไทย กล่าวว่าขออนุโมทนาที่แบรนด์ดังกล่าว ได้นำรูปของหลวงพ่อคูณไปติดไว้ด้านหลังของเสื้อคอลเลกชันใหม่ คงจะเพราะพิจารณาแล้วเห็นว่าหลวงพ่อคูณเป็นพระที่มีผู้เคารพศรัทธาจำนวนมาก แต่ว่าอย่างไรก็ตาม ขอให้มีวิจารณญาณในการบริโภค พระพุทธศาสนาเน้นเรื่องของปัญญาต้องมาพร้อมกับศรัทธา ไม่ใช่ว่าหามาใส่แล้วกลายเป็นเสื้อเกราะป้องกันภัยป้องกันกระสุน อยากให้นึกถึงคำสอนของหลวงพ่อคูณที่ว่าถ้าประมาทเมื่อใดก็ตายเมื่อนั้น เพราะฉะนั้นทำทุกอย่างทำอะไรทำให้ดี อย่าได้ประมาท อย่าพัดผ่อน ถ้าประมาทแล้วนึกได้ทีหลังจะเสียใจ จึงอยากจะขอให้ลูกศิษย์ของหลวงพ่อคูณมีสติและมีวิจารณญาณในเรื่องนี้ด้วย ด้านนายสิบบวรแก้วงามผู้ตรวจราชการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ ในฐานะโฆษกพศ.กล่าวว่าจากกรณีดังกล่าวได้มีการนำเข้าหารือกับทางนายณรงค์ทรงอารมณ์ผอ.ของพศ.แล้วนะคะ เพื่อขอให้พิจารณาสั่งการทำหนังสือแจ้งไปยังบริษัทผู้ผลิตยี่ห้อดังกล่าว เพื่ออธิบายถึงความไม่เหมาะสม พร้อมกันนี้จะมีหนังสือถึงกระทรวงดิจิทัลนะคะ เพื่อเศรษฐกิจและสังคม เนื่องจากมีการโฆษณาผ่านทางสื่อออนไลน์ด้วย จึงต้องทำหนังสือขอให้ DES ตรวจสอบ นอกจากนี้การนำภาพวัตถุมงคล รูปพระสงฆ์ที่มีคนศรัทธาจำนวนมาก เช่นหลวงพ่อคูณ จะต้องได้รับการอนุญาตจากทางวัดต้นสังกัดก่อน ซึ่งทางพศ.จะแจ้งไปยังสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดนครราชสีมา ให้ดำเนินการตรวจสอบด้วยว่าบริษัทเสื้อผ้ายี่ห้อดังกล่าวมีการทำเรื่องขออนุญาตกับทางวัดบ้านไร่แล้วหรือยังค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ